เอากำลังคุยกันอยู่เขาเอาแล้วโอเคเอาไปเอาเก็บครับเอาตัวนั้นมาครับคุณโยขวามือครับ B1 มาเลยครับ แมนนวลไปแล้วครับผมวันนี้เราจะมาดู เฮ้ โอ้คุณเอาไปคุณไม่เอานี้ขึ้นเลย โอ้โห อันนี้รุ่นอะไรนี่ เดี๋ยวนะตัวฟู 1.2
A few moments later.
โอ้อยู่นี่ อยู่มุมนี้ โอ้วางยาชัดๆอ่ะเอาแกะเลยครับแกะเลย CDD 12J นะครับผม M300 ก็คือยกได้ 1.2 ตัน ยกสูง 3 เมตร อันนี้ของแบรนด์ Heli นะครับผมเหมือนป้ายข้างบนที่เรามีครับผมดูแลโดย MultiX ของเราครับนี่ MultiX เต็มที่นะฮะก็จะเป็นตัว full เดินหน้าถอยหลังตัว full ครับยกขึ้นยกลงตัว full อันนี้เราพูดเรื่องสเปคกันไปเยอะแล้วผมอยากมาพูดเรื่องการ maintenance รักษาบ้างอันนี้ขยับซ้ายขวาได้เลยฮะแล้วก็ยกขึ้นยกลงให้ดูได้เลย มาพูดถึงเรื่องการ maintenance ตัวนี้ maintenance อะไรบ้างรู้ไหมครับคนไทย อ้าวก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเราจะทำไงดี อ๋อตัวนี้ต้องดูแล maintenance อะไรบ้างครับคุณโย B1 กับ B2 ครับผม
โซ่แล้วก็ร่องตัว C ก็คืออย่างโซ่เนี่ยก็ น้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันจักร หยอด
หยอด
ครับผม หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นโซแนกฉีดก็ได้ครับ แต่ก็เอาผ้าเช็ดโซ่หน่อย แล้วก็ร่องตัว C ตรงนี้ก็เอาจาระบีโบกเข้าไป ครับผมแล้วก็
ก็เรื่องแบตเตอรี่ ลองขยับเลยซ้ายขวาเลยครับแบตเตอรี่เนี่ยแทบไม่ต้องไปดูแลอะไรมันคือง่ายๆพวกเนี้ยนะอาจจะระบีเสานะครับผมแล้วก็มันมีรูให้อาจจะระบีไหม มีแค่ตัวประกับล้อไหม
ใช่ครับ
แล้วก็จะระบีตรงไหนอีกไหมไม่มีแล้วเนาะ ข้างเสาประกับล้อแค่นั้นเอง
ใช่ครับก็จะ
มีไหมประกับล้อมีไหมเนี่ย
ไม่มีประกับล้อไม่มีครับประกับล้อ
เอาประกับล้อก็ไม่มีด้วยไม่เหมือนโฟล์คลิฟต์
ใช่ครับอันนี้เป็นแค่ตัว
เอาเสาทาจระบีเฉยๆ
ใช่ครับต่อมาจะ
แล้วก็ อะไรนะ เป่าฝุ่น
เอาฝุ่น
เพื่อไม่ให้หนูอะไรมันอยู่ข้างในนะครับผมเพราะว่าแบตเตอรี่มันเป็นแบตแห้ง
ใช่ครับ เป็นแห้งใช่ครับ
มันไม่ใช่แบตน้ำก็เลยว่าไม่ต้องดูแลอะไรง่ายๆเลยคือระวังอย่า ลูกค้าบางท่านพนักงานชอบกดเล่น ไอ้กดเนี่ยมันก็มีอายุของมันเหมือน iPhone อะเวลาจิ้มกี่แสนทีกี่ล้านทีแล้วมันจะพังอะไอเนี่ยก็มีอายุของมันบางทีอย่าไปยืนมันเพลิน <laughs> แหมนึกว่าเป็นอะไรเสียแล้วมันก็พังนะฮะบางทีมีอายุออกมาสมมติกดได้ 10,000 ครั้งอย่างเงี้ยแล้วกดเล่นไปแล้ว 2,322 ครั้ง ผมรู้ตัวเลขได้ไง วันนี้วันที่16ด้วยนะ นะแล้วก็อย่าไปยกปลายงาอะไรแค่นี้พวกนี้แทนก็ไม่มีปัญหาแล้วเดี๋ยวสักปีหนึ่งก็จะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็หมดก็เหมือนรถยนต์นะครับผมก็ต้องดูแลรักษาอะไรกันไปนะครับยังไงฝากเจ้าตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผม CDD12J M300 เรามี2สาขาลูกค้ากรุงเทพและปริมณฑลสมาคมชาวปากใต้นะครับผมสาย2แล้วก็ติดริมถนนบางนาตราดกม.18นะครับผมไม่อยู่ในป่าไม่อยู่ในหลืบอยู่ริมถนนใหญ่มาได้เลยครับกิ้งก้างหาพวกเรานิดหนึ่งเอารุ่นไหนยังไงบอกนิดนึงครับผม